สวัสดีจ้า ไล่แล้วจ้าสวัสดีนะคะพี่ๆโอ้โหไฟสว่างมากแม่นึกว่าเดินอยู่ในแคทวอล์กนะคะคุณพี่ สว่างปึ้มเลยนะคะไลน์นี้นะพี่นะเป็นคาร์ดิแกนบางค่ะ คาร์ดิแกนบางป้ายวาฬนะแม่นะ ตัวนี้รหัส ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง โอ้โหแม่โอ้ยพี่อุ้ย สีแบบ สีแบบมินิมอลมากแม่จ๋าสีแบบมินิมอลมากเลย มาเลยนะคะพี่ๆตัวนี้เป็นรหัส ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง นะคะพี่จ๋ารหัส ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง ค่ะน้องเป็นคาร์ดิแกนบางนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะแม่นะตัวนี้เดี๋ยวแบ่งเซตเล็กให้ด้วยจ้ะเซต ยี่สิบสองจุดห้า กิโลนะคะพี่จ๋าคุณพี่อ่า ความสว่างความแสงความเสียงเป็นยังไงคุณพี่คะทักเข้ามาคุยกันได้นะแม่นะแจ้งน้องหน่อยว่าเสียงดีไหมภาพสวยไหมนะแม่นะคะคุณพี่อ่ะเดี๋ยวรอ ดูสิพี่ อันนู้นเมื่อกี้หนูก็ขยับขยับผ้าไว้แล้วจอมันดึกๆๆฝั่งนู้นอะ อ่ะแม่เดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะน้องไม่ได้ตามพี่ลูกค้าที่จอตามลูกค้าให้หน่อยนะคะ อ่ะแม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเลยนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นคาร์ดิแกนบางนะแม่นะคาร์ดิแกนบางค่ะยกก้อนจะอยู่ที่ห้าร้อยตัวบวกลบอุ้ยกราเซียสีสวยมากเลยอ่ะคุณพี่นะคะสีสวยมากลายแบบมินิมอลสุดๆคุณพี่จ๋าและตัวนี้อุ้ยสีฟ้าพี่อุ้ยสวยมากคุณพี่สวยมากเลยพี่อุ้ยจ๋าพี่เอาแบบเป็นสีสีไหมหรือว่าเอาแบรนด์ด้วยเอาสีอย่างเดียวก็ได้เนาะ สีสวยมากแม่ และโดนามาเรีย โดนามาเรียสีน้ำเงินนะคะและสีเขียวตัวนี้โอ้โหสวยมากเลยเว้ย สวยปึ้งเลยอ่ะแม่ยกก้อนนะคะน้องจะอยู่ที่ห้าร้อยตัวบวกลบแม่และสี่สิบห้ากิโลน้องจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะคาริต้า คาริต้าจ้ะ เส้นเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะคะตัวนี้จะเป็นซีนีมาแม่สีฟ้าสวยมากโทนสีน้องจะเป็นโทนสีสุภาพค่ะเป็นโทนสี minimal earth tone เลยนะแม่นะงานญี่ปุ่นนะพี่น้องจะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะคุณพี่จ๋าและตัวนี้ถ้าใครชอบนะอ้อมแบ่ง ยี่สิบสองจุดห้า โลให้ด้วยนะคะพี่ดูสีแดงตัวนี้จ้ะปึ้งมากนะคะปึ้งมากโรบี้คาบิเนส โรบี้คาบิเนตแม่สีส้มนะจ๊ะคุณพี่ ภาพเสียงเป็นยังไงแม่ชัดเจนไหมคะโอเคบอก โอเคอยู่เนาะเนาะและโอปิพิวคลิปค่ะแม่จ๋าโอปิพิวคลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวตัวนี้อ้อมแจ้งราคาเลยแม่กลาเซียสีเหลืองสวยมากเลยนะคะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวตัวนี้น้องอ้อมจะแจ้งราคาเลยนะคะยกก้อนน้องจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแม่ปอดแลนด์ปอดแลนด์สีฟ้านะคะและสี่สิบห้าโลอยู่ที่สามเก้าเก้าศูนย์นะคะใครจะเอาเซตเล็กค่ะนะคะราคาอยู่ที่เซตละ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทนะแม่นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะคะใครชอบพี่รับรีวิวได้เลยตัวนี้เป็นป้ายวาฬล็อตใหม่ล่าสุดนะคะพี่จ๋าเป็นล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะพี่ เอ วี วี ไปเลยจ้าแม่จ๋า F เลยพี่ผ้าสะอาดมากผ้าสะอาดมากอุ้ย Uniqlo Uniqlo มาจ้าแม่ Uniqlo จ้าและตัวนี้นะคะโพรโซเดียโพรโซเดียเลยคุณพี่ตัวนี้เป็น Season Reason นะจ๊ะ Season Reason ตัวนี้เป็นเล็บซิมลอลลี่ฟาร์มนะคะและ Uniqlo มาอีกแล้วสีเหลืองนะคะคุณพี่ตัวนี้เป็นสีฟ้าอุ้ยสีสวยมากเลยพี่เหมือนมือหนึ่งไปห้อยเลยอ่ะแม่มือหนึ่งไปห้อยแน่ๆเลยอ่ะคุณพี่จ๋ามีกระดุมสำรองให้ด้วยนะคะและก็มีป้ายห้อยตรงนี้ไปเลยนะคะและ Uniqlo มาอีกแล้วจ้า นี่แม่จ๋าเซตแรกนะคะเซตแรกนะแม่นะและ Uniqlo สีชมพูมาอีกคุณพี่ สวยมากผ้าสะอาดมากแม่เซตเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะคะยกก้อนเนี่ยห้าร้อยตัวบวกลบนะแม่ เอช เค Work London สีแดงโอ้โหสวยว่ะ โอ้โหสวยว่ะแม่นะคะแบ่งตามชั้นผ้านะพี่นะถ้าใครชอบพี่รับรีวิวเซตหนึ่งได้เลยนะคะรับรีวิวเซตหนึ่งได้เลยแม่ ไอ ซี บี นะคะและตัวนี้อะไรนะ Uniqlo เหรอพี่เอ็ม จี ยู ป่ะ Uniqlo จ้ะพี่ Uniqlo ไปเลยแม่อุ้ยแบรนด์มาจึ้งว่ะ แบรนด์มาจึ้งอยู่นะแม่นะแบรนด์มาจึ้งจึ้งเลยคุณพี่จ๋าใครชอบพี่ F เลยคาร์ดิแกนบางนะพี่นะมีแค่ เท่าใดนี่ กี่ก้อนจังอุ้ย Uniqlo มาอีกแล้วอะ Uniqlo แม่ มีไม่เยอะนะพี่นะมีไม่เยอะนะคะบอกเลยมีไม่เยอะนะแม่ใครที่ตามหาคาร์ดิแกนบางต้องเอาต้องเอานะแม่นะบอกเลยนะคะแล้วคือไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะสองเดือนหนึ่งสองเดือนหนึ่งนะคะ สองเดือนหนึ่งครั้งอะ ยี่สิบสอง October นะคะและ Uniqlo มาอีกแล้วจ้า มาพี่ F เลยเส้นเล็กนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลจำนวนตัวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวบวกลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะแม่นะวิลายเสือเหรอลายเสือดาวนะพี่นะปังปู ผ้าสะอาดด้วยนะพี่ Lacoste แม่ Lacoste ก็มาจ้า Lacoste ก็มานะคะคุณพี่ โอ้ย F เลยพี่ F เลยเชื่อน้องเฮ้ยดูอะไรอะ F เลยแม่ ปึ้ง ปึ้งปรังโอ้โห สวยว่ะพี่ยุ้ย สวยเนาะพี่ยุ้ยเนาะ อือ Uniqlo อีกแล้วคุณพี่ไซเอเชียนะจ๊ะมูจิอีกจ้าสีน้ำเงินสีกรมนะพี่นะโทนสีน้องจะโทนสีสุภาพนะพี่เป็นโทนสีสุภาพแบบนี้เลยแม่โทนสีแบบ minimal earth tone นะคะและมูจิอีกแล้วมูจิอีกแล้วแม่ โอ้โหตัวนี้ สวยจัง part two part two เป็นแบบฉลุด้วยนะ สวยมากผ้าสะอาดค่ะ Global Work นะคะเอามีตัวยาวติดไปด้วยนะตัวสองตัวนะแม่นะ โอ้โห แบรนด์นะคะดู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 แม่ดูดูนะคะขอบคุณนะคะพี่จอมน่ารักที่สุดนะจ๊ะและตัวนี้เอมมาเจม เอมมาเจมแม่เป็นฉลุเลยนะคะพี่คาร์ดิแกนบางนะจ๊ะคาร์ดิแกนบางนะพี่นะใครอยากได้ยกก้อนนะคะแจ้งได้เลยนะพี่นะก้อนรีวิวนะคะลดสองร้อยก้อนรีวิวเหรอฮะ Giordano แม่สีฟ้า Giordano จ้ะโอ้โหสวยเว้ยสีพาสเทลแม่ พี่ยุ้ยเอาอีกปะ พอแล้วบ่โอเค และตัวนี้ค่ะโรมิโอโรมิโอกับจูเลียตไหม ปึ้งชลงฉลูอุ้ยสวยอะลอรี่ฟาแม่สวยมากนะคะ คือผ้ามันสะอาดพี่ตัวเนี้ยนะคะพี่เอาไป clean นิดนึงก็ได้นะคะหรือว่าพี่จะแบบแขวนขายได้เลยนะตัวเนี้ยผ้าสะอาดเลยแม่นะจ๊ะปังปุ มิกชี่โมชี่โมชี่แม่สีชมพูบ้านเย็นนะ และตัวนี้ค่ะโซ เคลียโซเคลีย Uniqlo มาอีกแล้วจ้า มีแบรนด์ให้พี่ลุ้นนะคะมีแบรนด์ให้พี่ลุ้นเลยแม่เอมมาดีไซน์ เอมมาดีไซน์นะแม่และแอสโนแอดจ้ะแอสโนแอดตัวนี้สวยมากเลยอ่ะน้องเป็นงานปักฉลุเลยแม่ฉลุคอสวยมากพี่ติ๊ก ยังอยู่เหรอคะน้องอยู่ค่ะพี่ ยังบ่ตุย <laughs> ยังบ่เลิกงานแม่จ๋าวันนี้ก็คือด้วยความที่ตู้วานเพิ่งเข้าใช่ปะน้องก็เลยแบบ ต้องไลฟ์อีกกับพี่นะคะเพราะว่าต้องทำยอดด้วยนะคะแล้วก็ต้องการแบบไลฟ์ให้พี่ลูกค้าแบบเห็นผ้าเยอะๆเลยนะแม่ว่าเออป้ายวานเนี่ยมีอะไรบ้างนะพี่นะและตัวนี้ จี ยู จ้ะพี่นะคะ มาพี่ติ๊กสนใจบ่ตัวนี้คาร์ดิแกนบางเด้อพี่เด้อคาร์ดิแกนบางเลยนะคะผ้าสะอาดนะพี่นะผ้าสะอาดแล้วก็มีแบรนด์ให้พี่ลุ้นจึ้งๆเลยค่ะ Afternoon Tea นะคะ Afternoon Tea แม่ โอ้โหแล้วสีสวยด้วย Uniqlo จ้ะแม่ Uniqlo สีน้ำเงินแม่เป็นฉลุจ้าปึ้งว้ายพีเอ็มเจอไล่สีมาเว้ยสวยมากแม่ นะคะและตัวนี้ค่ะอ่านไม่ออกบอกไม่ถูกขอโทษนะคะ และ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 พี่ยุ้ยโครชีพรีเมียมพี่จ๋า โครชีอุ้ยสีชมพูตัวนี้สวยจัง พี่ยุ้ยสวยจังเลยอ่ะแบรนด์แก๊ปเด้อนี่แบรนด์แก๊ปเด้อนี่พี่อ้อมแยกไว้ให้เออพี่แยกไว้ให้อ้อมถ่ายรูปเด้อ ตัวนี้โอ๊กออซิสโอ๊กออซิสอุ้ยลายโทนสีสวยมาก ลายโทนสีสวยมากแม่นะคะอ่ะใครชอบนะพี่นะเซตที่หนึ่งพี่รับรีวิวได้เลยค่ะราคาเซตละ สองพัน บาทเท่านั้นนะแม่นะถ้าเอาสี่สิบห้าโลจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะและยกก้อนนะคะน้องอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะแม่กลาเซียกลาเซียสีน้ำเงินว้าย Uniqlo สีฟ้าสวยมาก Uniqlo สีฟ้าพาสเทลอะแม่ ปึ้งปังค่ะและโลเป้พีนิกนะคะโลเป้พีนิกไปเลย สีกรม สีกรมค่ะดูคลาสสิดูคลาสสิ นะจ๊ะปึ้ง โอ้โหสวยมากเลยตัวนี้ดูคลาสอีกแล้วอ่ะแม่ดูคลาสเป็นลายดอกแบบนี้เลยนะพี่นะสวยมากโอ้พี่ยุ้ยสวยมาก Uniqlo จ้ะแม่ Uniqlo สีส้มไปเลยนะคะไม่มีสิบเจ็ด Pro Max สีส้มไม่เป็นไรเอาคาร์ดิแกนสีส้มไปก่อนนะคะคุณพี่และ Simplicity Simplicity แม่ อุ้ยผ้าสะอาดมากพี่แล้วสีสันน้องคือแบบน่ารักอะแม่นะคะน่ารักเลยคุณพี่จ๋าและตัวนี้ จี ยู จี ยู นะคะสีเขียว จี ยู สีเขียวแม่แบ่งเซตเล็กให้จ้ะพี่แบ่งเซตเล็กให้เลยนะคะคุณพี่จ๋าเซตละ สองพัน เท่านั้นแม่นี่นะคะ อุ้ยสีเหลืองพี่อุ้ยสวยจุม สวยจุมเบย สีเหลืองสวยจุมเบยแม่ pink adobe นะคะ pink adobe สีเหลืองแม่หูสวยว่ะพี่อุ้ยสีสวยเนาะ และตัวนี้นะคะ Comfort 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 Basic เป็นลายนะแม่นะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองตัวนี้สวยจังเลยแม่สีพาสเทลนะคะน้องจะเป็นโทนสีแบบพาสเทล earth tone นะแม่ ยี่สิบสาม เค ค่ะ ยี่สิบสาม เค นะคะและตัวนี้ค่ะแม่เป็น Uniqlo นะคะ Uniqlo สีชมพู พี พี เอฟ ได้ทั้งสองบ้านนะคะทั้งบ้านแดงและบ้านน้ำเงินนะจ๊ะสวยพี่โมนิก้าสวัสดีจ้าพี่โมนิก้าสนใจบอกคาร์ดิแกนบางจ้ะพี่ตัวนี้ เอช เค Work London นะคะพี่จ๋า เอช เค Work London ค่ะพี่เส้นเล็กนะคะราคา สองพัน บาทแม่จ๋าราคา สองพัน บาทนะคะจำนวนตัวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะพี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบค่ะและสี่สิบห้ากิโลนะคะสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบแม่อีก้า อีก้าจ้ะพี่จ๋าราคาสี่สิบห้าโลเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อิงนี้จ้ะแม่สีเหลืองนะคะและตัวนี้วูสีสวยเนอะพี่ยุ้ยเนอะ แม่ดูสีสีสวยปึ้งสวยปังกระมังแตกโป้งนะคะพี่จ๋าตัวนี้เป็นโรเป้ค่ะโรเป้พี่ยุ้ยเอาเท่าไหร่จ๋า คนสวยของน้อง มิลลี่แอนเดนี่มิลลี่แอนเดนี่นะคะเดี๋ยวน้องอ้อมถ่ายรูปก่อนพี่ยุ้ยจ๋าขอขอขอญาตนะขอญาตนะพี่นะคุยสีสวยมากพี่ยุ้ย สีสันสวยมากแม่ โอ้ my god แม่จ๋าสีสันสวยมาก สีสันสวยมากแม่นะคะด้านหลังจะเป็นตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนของเซตนี้นะคะพี่จ๋าเป็นแค่ตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนเท่านั้นนะแม่นะถ้าใครชอบเซตหนึ่งนะคะพี่รับรีวิวได้เลยเซตละ สองพัน เท่านั้นแม่จำนวนตัวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบไปเลยนะคะแม่ไฟสว่างไปไหมแต่ก็สว่างแล้วก็เห็นผ้าชัดอยู่นะพี่นะตัวนี้เป็นแบรนด์แก๊ปเลยค่ะสีชมพูนะคะตัวนี้พอร์ตแลนด์สีฟ้า และตัวนี้นะคะแม่จ๋าวีคแอนนะคะสีออกแบบส้มอิดนะพี่นะส้มอิดส้มส้มแดงๆนะพี่ตัวนี้เป็นสีฟ้าสวยมากและตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะสวยตัวนี้เป็น Uniqlo สีเหลืองตัวนี้เป็น เอช เค Work London สีแดงนะคะสวยมากพี่ยุ้ยตัวนี้เป็น Uniqlo สีชมพูสวยเนาะสีมันเหมือนลูกกวาดแบบลูกกวาดอะพี่ยุ้ยใช่ปะ น่ารักมากอะแม่จริงๆ
ตัวนี้ดูไลฟ์นั่นไว้ไลฟ์ขนมอ่ะที่ผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งไลฟ์อ่ะ
เออ น่ารักเนาะ ตัวนี้ Uniqlo สีขาวนะคะและ
พี่แปลงร่าง
<laughs> ตัวนี้นะคะโรบี้คาบิเนตนะคะสีส้มแม่เออก็ดีเหมือนกันซีนีมาสีฟ้านะแม่นะและตัวนี้เป็นสีฟ้าเหมือนกันแม่มือหนึ่งไปห้อยนะคะตัวนี้เป็นกลาเซียสีเหลืองพี่สวยมากอ่ะจริงๆน้องบอกเลยแม่ว่าโทนสีน้องนะคะน่ารักมากและนะคะคุณพี่จ๋าและผ้าสะอาดอ๋อพี่และผ้าสะอาดค่ะมีแบรนด์ให้พี่ลุนด้วยนะคะตัวนี้เป็น Uniqlo เลยแม่ Uniqlo เลยค่ะตัวนี้เป็น Human Woman นะคะ Human Woman เออ โอ้พี่ไว้สวยจังเลยอะสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะแม่ Uniqlo จ้า Uniqlo สีน้ำเงินไปเลยแม่มีตัวยาวบ้างนะสองสามตัวน้องอ้อมไหลน้องเจอไปประมาณสองสามตัวนะแม่นะอ่ะ พี่เอากี่เซต พี่เอากี่เซตดี โอเคแม่จ๋าอ่ะเดี๋ยวไลน์ไปเซตหนึ่งก่อนนะคะพี่จ๋าเซตที่หนึ่งจบแล้วนะแม่นะถ้าใครชอบรับรีวิวได้เลยนะคะเซตเล็กนะแม่นะราคา สองพัน บาทนะคะคุณพี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบค่ะและสี่สิบห้ากิโลนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะแม่สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบค่ะและแม่จ๋ายกก้อนนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย ห้าร้อยตัวบวกลบไปเลยแม่จุกๆนะคะคุณพี่โทนสีน้องจะเป็นประมาณที่พี่เห็นเลยนะคะเป็นโทนสีมินิมอลนะคะคุณพี่จ๋าเป็นโทนสีสุภาพมินิมอลแม่น่ารักมากนะคะอ่ะใครชอบพี่รับรีวิวได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องอ้อมลงไลน์แล้วนะแม่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่เป็นพรุ่งนี้เลยนะแม่เพราะว่าวันนี้ก็คือด้วยความมืดเนอะแล้วก็แสงเสริงนะพี่นะเดี๋ยวเจอกันเป็นพรุ่งนี้เลยนะแม่นะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะน้องอ้อมลงไลน์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายแม่